ขึ้นจากขี้ตมมาได้พี่น้อง ได้แม่มา ขึ้นได้ปะ โอ้ ขี้ตมลมพี่น้อง ตาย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 
เข้าร่มละเกียบ
พุ่นพอเป็นที่ผ้าไปล่างพุ่น ล่างนี่บ่นี่ดอก เพราะว่ามันอันนี้
เข้าร่มเลย
เมื่อยเศร้าเมื่อยสักก่อน พอมาแม่นอีกเนาะแก้ม โอ้ย ตายขึ้นบ่ได้อีกแล้วบ้านนี้ นั่งอยู่หันสักก้อนเศร้าเมื่อยสักก้อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเตียง โอ้ยขี้ตมพี่น้องเลย จนว่าวิ่งขึ้นจากขี้ตม ไปพอเปลี่ยนเลย นั่งสักก้อนแก้ม ขึ้นบ่ได้นั่งสักก้อนพอสิมาเอาดอก เฮาขึ้นบ่ได้เพิ่นก็สิบ่เมียคือกันล่ะ ขี้ตมแมนพะโลพะงานค่ะ ตูดขึ้นมา โอ้ย ปลานั่นถือคักแต่ว่า ขึ้นจากขี้ตม สวกสุเล่ ได้ละบาดนี้พี่น้อง โอ้ย ทุลักทุเล